รีบหาด่วนรับซื้อแบงค์ยี่สิบพอลิเมอร์ฉบับละ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป ถ้าใครมีติดต่อช่องบรบือรักเหรียญได้เลยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่นะครับผม เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับแบงค์ยี่สิบนะครับแบบพอลิเมอร์แบบนี้นะครับฉบับละ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ และนะครับแบงค์ที่ผมรับซื้อนะครับผม เอฟ ซี นะครับคือแบงค์ที่มีสภาพนะครับ ลักษณะแบบนี้ครับผมนี่ครับ นี่คือนะครับแบงค์ที่ผมนะครับ จะมาประกาศรับซื้อจาก เอฟ ซี ในคลิปนี้ นี่คือตัวอย่างแบงค์จริงๆนะครับถ้า เอฟ ซี สังเกตดูนะครับแบงค์ยี่สิบในนะครับซองพลาสติกใสเนี่ยนะครับผมซองใสเนี่ยครับจะไม่มีแถบแม่เหล็กนะครับแถบแม่เหล็กนะครับ เอฟ ซี ดูกันยังไงนะครับแถบแม่เหล็กก็คือตรงนี้ครับนี่ครับนี่คือแถบแม่เหล็กนะครับแต่นะครับแบงค์ที่อยู่ในซองนะครับพลาสติกใสเนี่ยนะครับจะไม่มีแถบแม่เหล็กตรงนี้นะครับสังเกตให้ดีนะครับ เอฟ ซี ครับถ้าใครพบเจอแบงค์ยี่สิบนะครับพอลิเมอร์แบบนี้จะหมวดใดเลขใดก็ได้ไม่เกี่ยวนะครับขอแค่นะครับถ้าไม่มีแถบนะครับแม่เหล็กแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะครับผมยินดีรับซื้อฉบับละ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับไม่ผ่านการใช้งานก็นะครับผมนะครับประเมินราคาให้สูงขึ้นนะครับจากหน้าแบงก์อีกนะครับจากที่นะครับรับซื้อไว้ หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาทกันเลยทีเดียวครับขอนะครับแค่ เอฟ ซี นะครับพบเจอแบงค์ที่มีลักษณะนะครับตามที่ผมถืออยู่ในมือและอยู่ในซองพลาสติกใสแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ครับก็นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมถ้าฟังคลิปแล้วไม่เข้าใจนะครับหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตรงจุดไหนก็สามารถคอมเมนต์นะครับที่ใต้นะครับคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เอฟ ซี ครับก็นะครับก่อนจากกันไปนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับ